สวสวัสสวสวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะจากโรงเรียนสตรีวัดระฆังอย่างแรกก็ต้องขอโทษกับเสียงที่เป็นอย่างนี้นะพอดีว่าตะโกนหนักไปหน่อยนะคะ ก็ ขอพูดความรู้สึกแรกที่มาเลยนะคะ ก็คือ อย่างแรกที่มานั่งเก้าอี้เลยเนี่ย เราพี่ๆแนะนำตัวกันหนูคือตกใจมากว่าตะโกนทำไม <laughs> ขอโทษนะคะคือแบบว่าสงสัยจริงๆว่าแบบตะโกนทำไม แต่แบบวันนี้หนูได้รู้แล้วค่ะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวค่อยบอกเหตุผลนะคะ คือ สิ่งที่ประทับใจเลยคือกิจกรรมกอดตัวเองค่ะ มันมีพี่คนหนึ่ง เป็นพี่ leader ค่ะ มากอดหนูแล้วบอกว่าชีวิตตัวเองอ่ะใช้ให้คุ้มนะ รักตัวเองมากๆ อย่าทำร้ายเขา เขาคือคนที่อยู่กับเรา คือแบบ ตอนที่พี่น้ำพูดมาแบบเกริ่นมายาวมาก หนูไม่อินเลย แค่พี่เขามากอดหนู น้ำตาหนูไหลแล้วก็ไหลไม่หยุดเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบเสียงในใจหนูแบบมันดังแบบอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ้าชีวิตที่ผ่านมาทำไมเราถึงแบบทอดทิ้งตัวเองมาโดยตลอดทำไมเราถึงไม่รักตัวเอง มันทำให้หนูแบบเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดที่แบบว่าตัวเองแย่ตัวเองไม่ดีไปตลอดเลยค่ะ แล้วก็ กิจกรรมที่ อ่าให้เขียน สิ่งที่เราไม่ชอบออกมานะคะ หนูเขียนได้เยอะมากจนรู้สึกว่าทำไมตัวเองถึงได้มีข้อบกพร่องเยอะขนาดนี้ แต่ พอตอนที่จะตะโกนอะอยู่ๆเสียงพี่น้ำก็ดังเข้ามาในหูอีกทีว่า ไม่มีใครที่จะอยู่กับเราได้นานเท่ากับตัวเราเอง เท่านั้นแหละค่ะหนูรู้สึกว่าเอาขอโทษนะคะคือแบบว่าเอาแม่งวันนี้คอแตกก็เอาจะตะโกนเสียงตะโกนให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วหนูก็รู้สาเหตุว่าทำไมพี่ๆถึงตะโกนกันนะคะคือมันเข้าไปในใจจริงๆ ที่หนูตะโกนออกมาทุกคำหนูรู้สึกว่ามันไม่เสียแรงที่หนูตะโกนออกมาเลย ตะโกนจนเสียงเป็นแบบนี้หนูรู้สึกว่ามันอยู่ในใจหนูทุกคำค่ะว่าหนูทำได้ค่ะ ค่ะก่อนจะไปนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยตะโกนคำว่าขอบคุณให้กับพี่ๆ leader ทุกท่านนะคะ ค่ะสามสองหนึ่งขอบคุณค่ะ